ใครก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่าอึดอัดกับการหาเงินมาชำระคืนหนี้สิน หรือเริ่มชำระหนี้สินล่าช้ากว่ากำหนด 4 วิธีแก้หนี้ส่วนบุคคลง่ายๆอย่างเป็นระบบเพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักหนี้สินอย่างถาวร จ่ายหนี้ไม่ไหวทำอย่างไรดี 4 วิธีแก้หนี้ส่วนบุคคลง่ายๆอย่างเป็นระบบเพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักหนี้สินอย่างถาวร ใครก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่าอึดอัดกับการหาเงินมาชำระคืนหนี้สิน หรือเริ่มชำระหนี้สินล่าช้ากว่ากำหนด หรือเริ่มผิดนัดชำระหนี้ หรือแม้กระทั่งที่เริ่มไม่สนใจกับตารางการชำระหนี้ที่มีอยู่ ต้องเริ่มต้นติดต่อสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ทันที อย่าตัดสายโทรศัพท์ หรือหนีหายไปจากเจ้าหนี้ เพราะนั่นอาจยิ่งทำให้หนี้ที่มีปัญหากลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมากขึ้น ในทางตรงกันข้ามต้องกล้าเผชิญหน้ากับธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อขอเจรจาต่อรองการชำระหนี้โดยพยายามอย่าให้เป็นหนี้เสีย จริงๆ แล้วธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินแต่ละแห่ง มักมีแนวทางและเงื่อนไขในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ประสบปัญหาทางการเงินหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว เช่นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ การพักชำระหนี้ชั่วคราว การยืดระยะเวลาการชำระหนี้ การปรับลดอัตราดอกเบี้ย การปรับลดเงินงวดผ่อนชำระคืน หรืออื่นๆ ขึ้นอยู่กับการเจรจาร่วมกัน 4 วิธีที่จะแนะนำต่อไปนี้อาจช่วยให้คนที่รู้สึกว่าหนี้ที่มีอยู่กำลังจะเป็นปัญหาหรือกลายเป็นลูกหนี้ที่มีปัญหาไปแล้ว สามารถแก้หนี้ได้ง่ายๆ อย่างเป็นระบบ และเป็นทางออกของปัญหาอย่างถาวร 1. การเพิ่มจำนวนเงินชำระหนี้ในแต่ละงวด แนวทางนี้เป็นแนวทางที่ตรงไปตรงมาและง่ายที่สุด ในการแก้ไขปัญหาหนี้ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นแนวทางที่ใช้กำปั้นทุบดิน ผู้กู้หรือลูกหนี้อาจหาแนวทางในการลดรายจ่ายต่างๆ เช่น การลดค่าน้ำค่าไฟฟ้า ด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟ การลดค่าอาหารด้วยการซื้อวัตถุดิบ ราคาไม่แพงมาทำอาหารทานเอง รวมไปถึงการลดการช้อปปิ้งต่างๆ นอกจากนั้นผู้กู้หรือลูกหนี้ก็อาจหาวิธีการในการเพิ่มรายได้ตามทักษะที่มีเช่น การสอนพิเศษ การขายของออนไลน์ การทำคอนเทนต์ต่างๆ ในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มเติมไปจ่ายหนี้ 2. การยืดระยะเวลาชำระหนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่ลูกหนี้อาจติดต่อกับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงิน ที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อขอยืดหนี้หรือขยายเวลาชำระหนี้สำหรับลูกหนี้ที่อาจมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะผ่อนจ่ายภาระการชำระหนี้ในแต่ละงวดเหมือนเดิม ซึ่งอาจเกิดขึ้นเนื่องจากการมีรายได้ลดลง หรืออัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนั้นลูกหนี้อาจเจรจาขอพักชำระเงินต้นสำหรับลูกหนี้ที่อาจมีปัญหาต้องออกจากงาน ไม่มีรายได้ หรือมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายกับเหตุฉุกเฉินต่างๆ อย่างไรก็ตามแนวทางในการยืดระยะเวลาการชำระหนี้ดังกล่าวนี้ อาจทำให้ลูกหนี้หรือผู้กู้มีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น แต่สำหรับลูกหนี้ที่มีปัญหาท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ ในหลาย ๆ ครั้ง ก็พบว่าสถาบันการเงินบางแห่งอาจมีมาตรการในการพักชำระคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยชั่วคราว ดังนั้น การติดต่อกับธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้จะช่วยทำให้ลูกหนี้พบทางออกในการแก้ปัญหามากกว่าการหลบหลีกหรือหลีกเลี่ยงไม่ติดต่อกับเจ้าหนี้ 3. การปรับลดเงินต้น ทั้งนี้การปรับลดเงินต้นอาจเริ่มต้นด้วยการสำรวจทรัพย์สินที่มีอยู่ในปัจจุบัน ว่ามีทรัพย์สินรายการใดบ้างที่สามารถนำไปขายเปลี่ยนเป็นเงินสดเพื่อชำระหนี้ได้ โดยทำการประเมินราคาที่คาดว่าจะขายได้ณวันนี้ แล้วลองพิจารณาขายทรัพย์สินที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เพื่อนำไปลดภาระหนี้ เมื่อมีการลดยอดเงินต้นคงค้างลงได้ก็จะทำให้ดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายในอนาคตลดลงด้วยเช่นกัน หลังจากสำรวจทรัพย์สินที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วลูกหนี้อาจใช้การ haircut เพื่อปิดจบหนี้ด้วยเงินก้อน เป็นการปรับโครงสร้างหนี้โดยการขอส่วนลดจากเจ้าหนี้แล้วจ่ายทั้งหมดเพื่อปิดบัญชีทันที เหมาะสำหรับคนที่มีเงินก้อนจากโบนัส เงินออม เงินชดเชยต่างๆที่ได้มาจากการออกจากงาน หรือจากการขายทรัพย์สิน แต่อาจไม่เพียงพอสำหรับการชำระยอดเงินคงค้างทั้งหมด ก็อาจติดต่อธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงิน ที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อต่อรองขอปรับโครงสร้างหนี้โดยการเจรจาขอส่วนลดเพื่อปิดจบหนี้ดังกล่าว ด้วยเงินก้อนที่มีจำนวนน้อยกว่ามูลหนี้คงค้างทั้งหมดได้ การ haircut ดังกล่าวก็อาจจะช่วยทำให้ลูกหนี้หมดภาระค่างวดรายเดือนไปอีกหนึ่งก้อน และสามารถบริหารจัดการหนี้สินที่ยังคงเหลือได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามในการปรับลดเงินต้นสำหรับลูกหนี้ที่รู้สึกว่าหนี้ที่มีอยู่เริ่มเป็นปัญหา ด้วยการสร้างกำลังใจในการบริหารจัดการหนี้สินอย่างง่ายๆ โดยเรียงลำดับการชำระคืนหนี้ และเลือกจัดการกับหนี้สินที่มียอดคงเหลือน้อยที่สุดให้หมดไปก่อน นอกจากจะเป็นการสร้างกำลังใจว่าสามารถปลดหนี้บางก้อนได้แล้ว ยังทำให้เรามีเงินเหลือเพื่อนำไปชำระหนี้ก้อนอื่นๆ ได้อีกด้วย 4. การปรับลดดอกเบี้ยแนวทางนี้อาจแก้ไขหนี้ได้ง่ายๆ ด้วยการเรียงลำดับการชำระคืนหนี้ โดยเลือกแก้ไขหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เพื่อเป็นการช่วยประหยัดเงินค่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย นอกจากนั้นผู้กู้หรือลูกหนี้อาจทำการติดต่อกับธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อขอยกเลิก หรือผ่อนปรนดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ และเจรจาขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับหนี้เดิมที่มีอยู่ อีกแนวทางหนึ่งที่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการชำระคืนหนี้คือการเปลี่ยนประเภทหนี้จากหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ให้เป็นหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำลง เช่นการแปลงหนี้บัตรเครดิตที่ชำระไม่เต็มจำนวน และตรงเวลา ซึ่งจะถูกคิดดอกเบี้ยในอัตรา 16%ต่อปีเป็นเทอมโลน ซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีกำหนดระยะเวลาจ่ายคืนที่ชัดเจนขึ้น นอกจากนั้นลูกหนี้ก็อาจใช้แนวทางการเปลี่ยนเจ้าหนี้หรือรีไฟแนนซ์เพื่อปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยการติดต่อขอกู้กับเจ้าหนี้รายใหม่ ที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง แล้วนำเงินที่ได้ไปปิดชำระหนี้เดิมที่คงค้างอยู่ก่อนกับเจ้าหนี้รายเดิม ซึ่งในปัจจุบันสถาบันการเงินต่างๆ ก็มีการให้รีไฟแนนซ์ทั้งในส่วนของสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อบัตรกดเงินสด และสินเชื่อส่วนบุคคลอื่นๆ อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจรับข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาหนี้กับเจ้าหนี้ ลูกหนี้ควรต้องคำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ของตนเองให้ดีก่อน ไม่รีบร้อนยอมรับเงื่อนไขที่ตนเองไม่สามารถทำได้ เพราะก็อาจส่งผลทำให้กลายเป็นหนี้ที่มีปัญหาในอนาคตเหมือนเดิม
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ